ความมีน้ำใจของคนไทยโอ้โหอันนี้คือแบบมันอธิบายออกมาได้แบบโบเบิร์ดอกทุกคนเนาะมันยูนี่เนาะฮักคนไทยทุกคนเนาะและพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคนไทยบ่ว่าจิเกิดอย่างขึ้นลาวไทยคือพี่น้องกันนี่คือคนไทยสวนจึงบบแปลกใจเลยที่แหงงาน าลาวมาเวาแบบนี้กับคนไทยกับเมืองไทยเพราะว่าสาวอนเองก็ได้สัมผัสแล้วในความมีน้ําใจของคนไทยสาวอนเชื่อได้เลยว่าใครที่ว่าไปเฮ็ดเรียกเมืองไทยจะต้องฮักเมืองไทยอย่างแน่นอนจะต้องแบบฮักคนไทยอย่างแน่นอนคือสําหรับสาวอนก็บรได้ไปทํางานที่ประเทศไทยจากเพื่อดอกทุกคนแต่ที่สาวอนเฮ็ดยูทูบอยู่ถูกมือน,นี้ก็เหมือนสาวอนได้ทํางานและคนไทยได้สนับสนุนได้ซัพพอร์ตสาวอน เฮล l ลสบายดีสวัสดีค่ะามาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคนเมื่อนี้เนาะสาววอนอยากจะพาทุกคนมาเบิง่งอ่าแหงงานแล้วเนาะท่านหนึ่งเนาะที่แบบว่าอ่าไปเฮดเวียกอยู่เมืองไทยเนาะเป็นแหงงานอยู่ที่ประเทศไทยเนาะเป็นคนแล้วอ่าเพิ่นคมไป ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเนาะทุกคนสาววอนอยากนาเสนอคลิปนี้ให้ทุกคนบึ่งนํากันว่า,าสำหรับแรงงานล้าที่ไปเฮดเวียกอยู่เมืองไทยเนาะเพื่อนมีความคิดแนวใดกับเมืองไทยเนาะทุกคนซึ่งสาววอนได้มาเห็นคลิปนี้ก็รู้สึกว่าโอ้โหเนาะยิ่งแบบฮักเมืองไทยอยู่แล้วก็ยิ่งประทับใจไปใหญ่เนาะทุกคนเพราะว่าสาววอนเนาะเป็นคนล้วเนาะ หักประเทศลาวซอบเมืองไทยหักคนไทยนาะทุกคนสาวรได้มาเห็นคลิปนี้ก็อโหงซาบซึ้งใจอิลี่ก่อนอื่นนาะสาวรก็ต้องขออนุญ,ญาตนาะเจ้าของคลิปหรือว่าบุคคลในคลิปด้วยที่สาวรเอาคลิปมาเผยแพร่แบบนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออาภายัยมาณนะที่นี่ําเด้อสาวรขออนุญ,ญาตนาาเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิง่งได้เห็นได้ฮู้ถึงความมีน้ำใจของคนไทยไปเบิ่งนํากันเลยทุกคน ขอขอบคุณประเทศไทยนะครับขอขอบคุณแผนบินไทยที่ทำให้ผมมีอยู่มีกินถึงทุกวันนี้นะครับและทำให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับมีเงินส่งเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อแม่ทางบ้านนะครับถ้าผมไม่มีประเทศไทยนะครับไม่มีเมืองไทยให้ที่ทำมาหากินนะครับผมไม่รู้ว่า ชีวิตผมจะเป็นอยู่ยังไงตอนนี้พ่อแม่ทางบ้านจะอยู่สุขสบายไหมผมไม่รู้เลยนะครับและที่ผมรู้ในตอนนี้ก็คือผมได้เงินส่งเลี้ยงครอบครัวก่อเพาประเทศไทยนะครับเพราะผมมาทำงานอยู่เมืองไทยนะครับผมเมื่อก่อนผมเป็นหนี้นะครับเป็นหนี้ ทางบ้านแม่กู้เงินนะครับกู้เงินนอกระบบสามหมื่นบาทนะครับผมจนปัญญานะครับพ่อแม่ไม่มีเงินใช้นี่เขามาทวงนี่มาถามนี่กับพ่อแม่นะครับผมรู้สึกแบบว่าอายนะครับและอายที่ไม่มีสิ่งตอบแทนให้พ่อแม่นะครับแล้ว ผมตัดสินใจมาทำงานอยู่เมืองไทยมาทำงานอยู่ประเทศไทยนะครับใช้เวลาเพียงแค่สามสี่เดือนเท่านั้นเองครับทุกคนผมปลดหนี้ให้พ่อแม่ได้นะครับ <S <S 2> <S 2> และผมได้หลบคำที่เคยถูกคนดูถูกเยียดหยามนะครับว่าเป็นคนจนเป็นคนไม่มีอะไรเลยนะครับ คือต้นทุนของบอมำนานี่พ่อแม่นะครับเป็นคนที่ไม่ว่าไม่มีทรัพย์สินสมบัติอะไรที่จะให้นะครับและผมก็บินลนมาหาเองจนถึงทุกวันนี้ครับผมได้ดิบได้ดีก็เพราะประเทศไทยนะครับผมไม่ลืมบุญคุณประเทศไทยนะครับผมข้อบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าผมรักและเคารบกฎหมายไทยรักเมืองไทยรัก คนไทยทุกคนนะครับรักแผ่นดินไทยนะครับผมต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็ให้ชีวิตที่ดีสําหรับผมนะครับสําหรับแรงงานลาวแรงงานต่างด้าวคนนี้นะครับขอบคุณนายจ้างคนไทยนะครับที่ทําให้ผมได้เงินปลดหนี้ช่วยพ่อแม่ได้ภายในสี่เดือนนะครับผม เป็นอะไรทุกคนเนาะก่อนอื่นเนาะสาวรก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเมืองไทยเนาะที่แบบว่ามีงานให้อา่าแหงงานลาวเหาได้ไปฮ็ตเวียกเพื่อนำเงินส่งมาทางบ้านส่งมาให้ครอบครัวได้เมินตาอาปากใดทุกคนเพราะว่าต้นทุนของคนเหาเนาะบ่คือกัน คนลาวเฮาเนาะถ้าแบบโบด้เฮียนสูงสูงเนาะก็จะหางานยากเนาะขนาดเฮียนสูงสูงเนาะก็หางานยากอยู่แล้วทุกคนคนที่โบด้ห้ามโบด้เฮียนคนที่ต้นถึนเขาเจ้าโบด้มีต้นถึนค่ะนะทุกคนเมืองไทยก็ฮับฮับให้ทํางานเนาะนายจ้างไทยก็ฮับให้ทํางานเพราะเห็นว่าคนลาวเฮาเป็นบ้านพี่เมืองน,น้องเนาะ หยิบยื่นงานให้ช่วยเหลือให้ความช่วยเหลือทุกคนนี่ก็เห็นได้ชัดแล้วเนาะว่าบ้านพี่เมืองน,น้องเขาคือเมืองไทยทุกคนที่แบบเข้าอกเข้าใจกันทุกคนคือสาวรนฟังคลิปนี้แล้วน้ำตาจะไหลเนาะอันนี้โบได้โบได้แบบบบได้สร้างขึ้นมาบบได้เมคขึ้นมาทุกคนมันออกจากความรห้ส้กอีหลีเนาะทุกคน สำหรับสาววอนเนาะถึงว่าโบาได้ไปเป็นแหงงานอยู่ที่ประเทศไทยทุกคนแต่แต่สาววอนก็โบได้ลืมบุญคุณคนไทยเพราะว่าอย่างเพราะว่าสาววอนเนาะเฮ็ด YouTube มาเอฟซี FC สาววอนมีแต่คนไทยที่ซัพพอร์ตสาววอนซัพพอร์ตแบบไหทุกคนซัพพอร์ตโดยการกดติดตามโดยการเบิ่งคลิป โดยการให้คำแนะนำให้กําลังใจสาวบอนเบิ่งใดในคอมเมนต์หรือว่าการทักถ่ายสาวบอนทุกคนบางคนก็ทักส่วนตัวเข้ามาให้กําลังใจสาวบอนแล้วทุกคนพิเศษไปก่อนนั้นเอซี FC คนไทยใจดีบางคนก็ฝากเครื่องมาให้สาวบอนซื้อนู่นนี่นั้นซื้ออ่าเอ่อไมค์กันสั่นให้ฝากขานมฝากนู่นนี่นั่นให้ทุกคน แล้วที่สำคัญอีก FC คนไทยเพื่อนส,สนับสนุนบางคนกดซุปเปอร์แตงบางคนโอนเงินให้โดยตรงเลยทุกคนนี่คือคนไทยสาวนจึงบบแลกใจเลยที่แหงงานาลาวมาเว้าแบบนี้กับคนไทยกับเมืองไทยเพราะว่าสาวนเองก็ได้สัมผัสแล้วในความมีน้ำใจของคนไทยทุกคน สาวอนหักประเทศลาวและก็หักประเทศไทยหักคนไทยทุกทุกคนเขาสามารถหักอย่างกระไดในโลกนี้เนาะทุกคนบ่ยอยากให้ทุกคนดาราม่าเนาะบางคนอาจจะมองว่าอุ้ยลืมซาดนู่นนี่นั่นบแมนเด้อทุกคนเนอ้อเนาะเฮาหักคนที่เพื่อนหักเฮา <im it> เพื่อนให้โอกาสเฮา <im it> เพื่อนซัพพอร์ตเฮาเฮาก็หักเฮาแบบเป็นคนอ่าอาจจะบอกแบบว่าแบบ หู้บุญบุญคุณแบบนี้กัวาไดเนะ่ะทุกคนถ้าบบมีเมืองไทยถ้าบบมีคนไทยถ้าบบมีนายจ้างไทยแหงงานลาวก็บสามารถไปเฮ็ดเวียกใดและบสามารถส่งเงินมาบ้านมาซัพพอร์ตบ้านใดบางทีบางคนก็อาจจะแบบโบมีโอกาสได้เมินตาอาปากใดเลยเนาะทุกคนอันนี้ต้องแบบว่าม,มันเป็นสิ่งที่ดีใดระหว่างประเทศลาวไทยเนาะ คือสําหรับสาวรกรก็บอได้ไปทํางานที่ประเทศไทยจากเทือดอกทุกคนแต่ที่สาวรเฮ็ดยูทูบยูทุกมือน,นี้ก็เหมือนสาวรได้ทํางานและคนไทยได้สนับสนุนได้ซัพพอร์ตสาวรหลายทุกคนเนาะการที่เพิ่เพนเพิ่อนบ่งคลิปเฮานี่นะเนาะก็ถือว่าเป็นกําลังใจให้เฮาแล้ว บางคนเพื่อนก็บ,โบกโข้ามโฆษณายิ่งเป็นการดียิ่งเป็นการให้กำลังใจเป็นอย่างดีเลยเพราะว่ารายได้หลักๆหลักๆของสาวรก็ถือว่ามาจากการเบิ่งคลิปมาจากการเบิ่ง YouTube ของเอฟซีของสาวรทุกๆคนฮนแหละสาวรก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่มีส่วนสนับสนุนซองของสาวรเนาะนั่นแหละคือแบบเอาแสดงความห่้บุญคุณนะ มันเป็นเรื่องที่ดีเนาะทุกคนเขาคิดอย่างเขายักเวาอย่างเขากะเวาออกมาดูดเนอะนี่แหละคือเมืองไทยทุกคนสาวอนเสื้อได้เลยว่าไผ่ที่ว่าไปเฮ็ดเรียกเมืองไทยจะต้องฮักเมืองไทยอย่างแน่นอนจะต้องแบบฮักคนไทยอย่างแน่นอนเนาะไผ่ที่ได้สัมผัสคือซาวอนได้สัมผัสแล้วทุกคนความมีน้ําใจของคนไทยโอ้โหอันนี้คือแบบมันอธิบายออกมาได้แบบโมบ,บิลด์ดอกทุกคนเนาะ มันอยู่นี่เนาะฮักคนไทยทุกคนเนาะและพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคนไทยบ่ว,ว่าที่เกิดอย่างขึ้นลาวไทยคือพี่น้องกันมีลนหลายๆคนที่แบบว่าไปเป็นแรงงานไทยแล้วเมินตาอาปากใดทุกคนอันนี้คือความจริงเนาะาเว่าตามความเป็นจริง นาะทุกคนนั่นแหละคือสวอตกระปุู๊้จะเว้าอย่างหลายไปก่อนมีเนาะมีแต่อยากบอกว่าขอบพระคุณคนไทยเมืองไทยเนาะที่เฮตให้พี่น้องสาวลาวเฮามีบ่อนหาอยู่หากินมีบ่อนได้เฮตเวียกได้ทำงานได้เก็บเงินได้ส่งให้ครอบครัวกราบขอบขขอพระคุณนี่คือความจริงทุกคน อ่ะนั่นแหละก็ตามคลิปเลยเนาะสาวอนก็จะขออนุญาตเนาะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เดอ้อฝากทุกคนเนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ให้สาวอน,นเลยเดอ้อสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจเนาะอยากสพอร์ตสาวอนอยากให้กำลังใจสาวอนก็สามารถกดปุ่มซุปเปอร์แตงอยู่ทางด้านล่างได้เลยที่สำคัญก็อย่าก,กดข้ามโฆษณาเดอ้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคนบ๊ายบาย